อาหารที่แบบรสจัดเกินไปเป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งได้ทั้งหมดครับ สาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งครับอาหารนี่เป็นสาเหตุหลักเลยนะประมาณสัก 35-40% ได้ รองลงมาก็อาจจะมีเรื่องของบุหรี่ในรองลงมานะราวๆสัก 20-30% อย่างอื่นก็จะมีเรื่อง สุราแอลกอฮอล์นะมีการติดเชื้อมีกรรมพันธุ์ นะครับและก็สิ่งแวดล้อมมลภาวะคืออาหารเนี่ยพวกอาหารที่แบบ ไหม้เกรียมอาหารที่แปรรูปหลายขั้นตอนหลายวิธีที่มีการใส่สารกันเสียกันบูดมากๆต่างๆอาหารที่แบบรสจัดเกินไปเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มเกินไปพวกนี้มีส่วนทำให้เกิดมะเร็งได้ทั้งหมดครับ
คุณหมอมีวิธีการแนะนำอาหารอย่างไรบ้างครับ
คือแนะนำเป็นอาหารที่แบบปรุงสดใหม่อาหารที่แบบอย่างที่บอกไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งมากมายหลายวิธีอย่างอื่นก็เน้นเป็นทางสายกลางมากกว่าถามว่าเนื้อสัตว์คือสามารถกินได้บ้างแต่อาจจะลดปริมาณลงนะไปเพิ่มพวกผักผลไม้ให้มากขึ้นดังนั้นก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่ามะเร็งนั้นก็ ร้ายแรงแล้วก็ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดนะครับ